สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังจะพาไปเพาะเมล็ดผักชีนะคะเป็นผักชีไทยทำยังไงนะคะให้เขางอกขึ้นได้ดีและไปทำเลยนะคะ
วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาเพาะผักชีเอาไว้เก็บกินในครัวเรือนของเราค่ะ เพาะกันง่ายๆเลย
นะคะนี้ยายปังก็เพาะเอาไว้ได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเขางอกขึ้นอย่างงามเลยเห็นไหมคะงอกขึ้นแทบทุกเมล็ดเลยค่ะ
ส่วนผักชีที่ยายปานเอามาเพาะในกระถางนี้นะคะยายปานไม่ได้กระเทาะเมล็ดและก็ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้บ่มเมล็ดด้วยค่ะ เขาจะงอกดีมากเลยงอกขึ้นทุกเมล็ดก็ว่าได้แต่บางเมล็ดเขาก็ไม่งอกก็มีนะคะเพราะว่ายายปานตอนหว่านใหม่ๆไม่ได้กลบดินเขาให้มิดอะค่ะก็คือเวลาเรารดน้ำเมล็ดเขาก็จะลอยขึ้นมาเห็นเมล็ดไหมคะ เมล็ดของเขาก็จะแห้งไป มาดู 2-3 เมล็ดที่ยายปานให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะถ้าหน้าดินเขาชุ่มชื้นแบบนี้นะคะเขาก็จะงอก แต่เขาจะงอกช้าหน่อย แค่นั้นเอง
แทบทุกเมล็ดเลยแต่3วันนะคะที่ยายปานมาดูตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะงอกค่อยๆงอกแบบนี้เห็นไหมคะเมล็ดเนี่ย ค่อยๆงอกแบบนี้เลย3วันแค่นั้นเอง
ส่วนผักชีที่งอกขึ้นแล้ว เห็นต้นเขียวๆแบบนี้นะคะได้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ ยายปานก็ใช้เมล็ด แบบนี้นะคะเป็นซองแบบนี้ยายปานซื้อมาจากร้านเกษตรซองละ10 บาทค่ะ ยายปางก็เพาะเอาไว้เก็บกินในบ้านของเรานะคะวันนี้นะคะยายปางก็จะพาไปเพาะเมล็ดผักชีแบบพื้นบ้านง่ายๆอยู่ในกระถาง เดี๋ยวยายปานจะพาไปดูดินที่ยายปานเอามาเพาะเมล็ดผักชี ให้งอกขึ้นทุกเมล็ด 3 วันก็งอกแล้วค่ะ
มาดูดินที่ยายปานเอามาเพาะผักชีในวันนี้นะคะทำยังไงให้ผักชีของเราเนี่ยค่ะงอกเร็วยายปานก็จะใช้เพาะใน กระถางนะคะก็คือกระถางยางรถยนต์ เป็นดินเก่านะคะดินเก่าที่ยายปานปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ ยายปานก็มาพรวนดินเอาตากแดดไว้ก่อน1วัน นะคะก่อนที่ยายปานจะเอามาเพาะเมล็ดผักชี มาดู ส่วนผสมที่ยายปานจะเอามาผสมเพาะผักชีในวันนี้ก็จะเป็นดินถุงนะคะยายปานเอาผสมดินถุงจะเป็นดินก้ามปู แล้วก็ จะมีปุ๋ยคอกจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ที่เรา เก็บเอาไว้ ยายปานก็เอามาตากแดดทิ้งไว้แบบนี้เลยเราทำกับข้าวอะค่ะ แล้วเราก็เก็บเปลือกไข่เอาไว้เลย เวลาเราต้องการใช้ เราก็เอามาบดโรยกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลย อย่าเอาทิ้งนะคะในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียม มาบดเปลือกไข่ ถ้าเราผสมดินปลูกนะคะเราจะบด หยาบๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ดินของเราร่วนซุยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วย นะคะเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะ ยายปางก็จะมาบดแบบนี้เลย ก่อนที่เราจะเอาผสมดินปลูก ยายปางก็ผสมดินปลูกเอาไว้แล้วนะคะส่วนก้นกระถางนะคะยายปางก็ใช้กาบมะพร้าวสับรอง ก้นกระถางทำให้เขาระบายน้ำได้ดี ด้านหน้านี้ก็ดินจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่บางท่านที่ปลูกผักชีใช้ดินละเอียด แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะแต่อันนี้ยายปานปลูกเอาไว้เก็บกินในครัวเรือนของเราค่ะ ก็ทำง่ายๆวิธีแบบบ้านๆก็จะใช้เมล็ดนี่แหละหว่านไปเลย นะคะหว่านไปเลย10 บาทแค่นั้นแหละค่ะ เราปลูกไว้กินกัน ในกระถาง ปานจะใช้หมดเลยนะคะเผื่อเมล็ดไหนที่เขาไม่งอก เขาขึ้นก็ เราก็แยกต้นไปปลูกได้ หรือเราจะเอาไว้ให้เขาโตในกระถางก็ได้นะคะยายปางก็ จะใช้แบบนี้เลย นะคะเราปลูกง่ายๆปลูกพืชผักสวนครัว ดินนะคะยายปางก็จะเอามากบหน้าดินเขาหน่อยนึง นะคะเป็นดินถุงนั่นแหละดินก้ามปูนะคะ ยายปางก็กบไม่ให้เขาเห็นเมล็ด กบบางๆ ใช้โรยอย่างนี้เลย เวลาเรารดน้ำนะคะเมล็ดเขาจะไม่ลอยขึ้นมา ถ้าเกิดเขาลอยขึ้นมานะคะเมล็ดเขาจะ ไม่ค่อยงอกค่ะ แล้วก็ ต่อมายายปางก็จะใช้ฟางคลุมนะคะอันนี้เป็นฟางเก่าที่ยายปางเอาไว้ ตั้งนานแล้วถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่บ้านเราหาได้ง่ายๆ ก็เอาคลุมบางๆทำให้หน้าดินชุ่มชื้นนะคะเมล็ดผักชีของเราเนี่ยจะได้งอกเร็วแต่ถ้าเกิดเราเอาดินกลบเรารดน้ำเขานะคะทุกวันเขาก็ชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะแค่นี้เองก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้น้ำรดเลยตังก็ใช้น้ำรดเลยนะคะใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยค่ะปลูกใหม่ๆมาดูผักชีที่ยายปานเพาะเอาไว้นะคะที่เขางอกขึ้นแบบนี้นะคะเราอย่าไปรดน้ำเขาบ่อยนะคะก็คือรดน้ำวันเว้นวันก็ได้แต่หน้าดินอย่าให้แห้งแค่นั้นเองค่ะถ้าต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดเรารดน้ำเยอะมากเกินไปก็ไม่ได้นะคะทำให้ผักชีของเราเปื่อยและตายได้ค่ะส่วนต้นกล้าอ่อนผักชีของยายปานที่ยายปานเพาะเอาไว้เนี่ยค่ะยายปานก็จะให้เขาโดนแสงแดดลำไรแล้วเราจะมาดูปุ๋ยที่ยายปานเอาใส่นะคะช่วงที่บำรุงต้นกล้าอ่อนแบบนี้ยายปานก็จะใช้ของยายปานรดประจำเลยคือน้ำซาวข้าวนั่นเองในน้ำซาวข้าวเขามีวิตามินมากมายเลยยายปานก็จะเอามาบำรุงต้นกล้าอ่อนของผักชีของยายปานเนี่ยค่ะจะใช้รดเลยค่ะยายปานก็จะใช้รดนะคะต้นกล้าอ่อนแบบนี้อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะใบเขียวงามส่วนผักชีนะคะให้เขาโตขึ้นกว่านี้หน่อยเราถึงค่อยมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาอีกครั้งนะคะตอนต้นกล้าเล็กๆอย่ารดน้ำบ่อยนะคะใครเพาะผักชีไม่ขึ้นไม่งอกเลยก็ลองไปเพาะผักชีดูนะคะเพาะง่ายๆแบบที่ยายปานเพาะเนี่ยค่ะเพาะแบบพื้นบ้านของเราปลูกเอาไว้เก็บกินในครัวเรือนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ